สิ่งเดียวที่ผมสั่งจากเก้าเดือนเก้านะครับมันคืออะไรเนี่ย สิ่งนี้แน่นอนเนี่ยกรีดเข้าไปเลยครับ สั่งซ้ำสั่งบ่อยสั่งจน <laughs> รีวิวไปหลายตลบมากแล้วนะครับแต่ก็นะถือว่าถ่าย unbox แล้วกันเผื่อได้ของ ตรงปกไม่ตรงปกนะครับโอเคในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับสิ่งนี้คืออะไรก็สิ่งนี้ก็คือ กาแฟแคปซูลนะครับเนสเพรสโซ่นะครับระบบดอเช่นั่นเองนะ วิธีการแกะของเขาก็จะบอกมานะครับอันนี้ผมเอาตัว Rich Roma มานะครับเราก็ แกะโดยการแกะตาม number ของเขานะครับเบอร์หนึ่งครับ นี่ฮะเบอร์หนึ่งเรียบร้อยครับจากนั้นก็ไปที่เบอร์สองครับ ชึบครับ แน่นอนครับ แกะออกมา ก็จะได้แพ็กเกจสามกล่องแบบนี้ครับ